ສະບາຍດີ ສະບາຍດີ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง ສະບายดียามเช้าเด้อ ตอนก็บ่เช้าดอกพี่น้อง ตอนนี้ก็ 8 โมงกว่าแล้ว มื้อนี้เฮาสิมาเฮ็ดกินเมนูสวยซะ คันสิบอกว่าเฮ็ดกินเมนูเช้าก็คือสิบ่ทันพี่น้อง สิมาต้มพะโล้เนาะ พะโล้ขาหมู แล้วก็มีกระดูกหมูนำพี่น้อง ขาหมู แต่ว่ามีดอันน่ะ ตัวน่ะจักไปไสพี่น้อง มีดอีโต้ตัวน่ะ แต่ว่าพร้าตัวนี้ก็ใช้ได้เด้อ เขา ขาหมูมันอันนี้พี่น้อง ค่อนข้างที่สิสับยากแหน่เด้อ อันนี้เป็นกระดูกหมู ถ้าเป็นกระดูกมันก็สิสับง่ายแหน่ พี่ชอบกินหนังบ่
ชอบหมด ตั้งแต่เกิดมาพี่ยังนึกไม่ออกว่าไม่ชอบอะไร
แสดงว่า
กินได้หมด
แสดงว่าพี่ชอบทุกอย่างเนาะ มื้อนี้เฮาให้พี่จอนนี่เป็นตากล้องให้เด้อพี่น้อง
เฮ้ย ไม่ชอบอันนั้นดิ
ไม่ชอบอะไรหรอ
ไข่ที่กินเมื่อวานน่ะ ที่พี่ใหม่กิน
อ๋อ ไข่ลูก
อ๋อ
มันอร่อยเด้อ ไข่ลูก
ระวังมือ ระวังมือ
ปอกไข่เหรอ
ให้พี่ทำไหม มา
ไม่เป็นไร
ไกล ไกลลงหมอเด้อ
ไม่เป็นไร มีรถ พี่เอารถมา ไปสะดวก
น่าอร่อย นั่น ไม่เป็นไร เอาไปล้าง
เดี๋ยวค่อยล้างเอาทีหลัง
ซอยจุ๊เลยได้ไหมเนี่ย
มันไม่ใช่เนื้อวัวเด้อ
ตื่นแล้ว
เดี๋ยวมื้อนี้เฮาสิต้มพะโล้ให้พี่จอนนี่กินแล้วก็พี่ตาล
โอ้ยระวังมือ
เสียวมือบ่
ให้พี่สับไหม มาพี่สับเอง
ไม่เป็นไรนะ
เย่แล้ว
เซียนนี่
อาจจะไม่เท่าไหร่ <laughs> ยังไงต่อ ยังไงก็ได้เนาะ
น้องอ้นระวังเด้อ
น้องอ้นสวัสดีป่าลุงเหรอวะ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พัฒนาเนาะเดี๋ยวนี้มาภาษาไทย
คนเหนียว
มุ่นเมื่อไรเนาะ เพื่อซับแล้ว
มุน มุน มุนคืออะไร
อ่ะให้พี่เดาว่าหมุนคืออะไร ภาษาไทยแปลว่า
มุน ละเอียด
ฮะ
ละเอียด
อ่ะ
ละเอียด
ไม่เคยได้ยินบอหรือว่าเดาเอา หมุนคือละเอียด
เดาเดา วันนี้ไปไหน วันนี้ไปที่ไหน
ที่หนึ่งน้ำมันโอ้ เอ็นเซเดอร์
เข้าใจบอกว่าเขาว่าอะไร
เซเดอร์
Good morning ยัง พูดดิ
เซเดอร์
พูดดิ Good morning.
Good morning.
Good morning everyone.
กินกิน
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาไหม พูดใหม่ Good morning
Good morning.
everyone.
Good morning.
Good morning everyone.
Good morning everyone.
โอ้เก่ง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  High five.
มาพี่น้อง ตอนนี้เฮากะซับหมูเรียบร้อยเนาะเฮาสิมาพัดอันน่ะ น้ำตาลพี่น้องใส่
ตาม
ใส่เบิดนี่ซะเพราะว่าหมูของเฮามันหลายเนาะ เฮาเฮ็ดหลาย
มา
คั่วน้ำตาลต้องคุมไฟให้ดีๆพี่น้องเพราะว่า
ตอน
คันน้ำตาลมันไหม้มันก็สิแบบบ่แซ่บเลยนะเสียรสชาติไปเลย
มันมึง แล้วเนี่ย เอา
พี่จอนนี่เบิ่ง ติดพี่จอนนี่แห้งละพี่น้องน้องอด
ทำเสร็จแล้วจะโยนกระทะไหมเนี่ย
ไม่โยน
อ๋อเหรอ
<laughs> ทำไมอ่ะ เป็นเชฟกระทะห้างวะ ขัวไปเรื่อยๆพี่น้องจนกว่าแบบน้ำตาลของเขามันสิละลายเปื่อย สูตรนี้มันเป็นสูตรที่แบบว่าเขาเคยเฮ็ดกินมาตลอดเนาะพี่น้อง สูตรที่แบบว่าตะกี้เห็นครูจอยแล้วเฮ็ดพี่น้องก็เลยเบิ่งก็เลยแบบเฮ็ดตามน้ำ ไปให้น้ำตาลมันละลายก่อนพี่น้อง ทางนี้เดี๋ยวก้อยตำกระเทียมเนาะพี่น้อง
สบายดีเด้อ
เขาเห็นเขาจะใส่เขาสิใส่สามเกลือสามเกลือกับมีพริกไทยและก็หากผักชีและก็กระเทียมแต่ว่าเขามีแต่ สองอย่างก็คือกระเทียมกับ หากผักชีเนาะพี่น้องเขาก็ใส่แบบสองอย่าง
เอามันน่ะคือเขาเห็นอันน่ะพริกไทย
พริกไทยมันมีแต่พริกไทยดำเลย
ก็ใส่หันก็ได้คือกัน
ที่หอมอยู่วะล่ะ
เออเฮามาตามใส่
อยากลองบ่อันนี้พริกไทยอยู่แน่น
เออเดี๋ยวเอาใส่รถมาตามใส่กัน
ใส่นิดนึง
เอาบ่จำเป็นต้องเอาพริกไทยหมากหรอกถึงว่า
อ๋อ เดี๋ยวขอเสียมใส่
เอามาตาม
พริกไทยตัวมันเลืออันนั้นเด้
ใส่กันไหม
อ๋ออยู่พี่ ใส่ล่องบ่คันสิใส่ใส่
ใส่จังหน่อย
จักสิใส่ละ
ตามตามให้มันหอม
คันสิใส่ใส่นิดนึง
เออใส่นิดนึงให้มันหอม มาตามใส่กับหรือว่าตามใส่กับของไหนวะตามใส่กับ
เออ หาเบิ่งมันอยู่นี่ พี่เคยผัดไหมคะ ได้ค่ะ ตอนนี้น้ำตาลก็เริ่มละลายแล้วพี่น้อง เดี๋ยวก้อยกับตำ
หอม
ใส่กับพริกไทยป่นเนาะ
หอมจริง
หอมหอม เดี๋ยวสีสันนะ
อืมของแท้
น่าทานนะ
ของแท้
ขั่วน้ำตาลนี่ต้องระวังเด้อพี่น้องเพราะว่าถ้าเฮา ปลาให้มันใหม่แล้วมันก็สิแบบว่าเสียรสชาติไปเลย
อืม พอแล้วมั้ง
นะ
พอ
อีกนิดนึงค่ะ
ใหม่คุ้มได้คุ้ม
ถ้ามันใหม่ มีว่าเกิดก้อยหนักอยู่ใน
ที่มันไม่ใส่น้ำมันเข้าไปอ่ะ
อะไรนะคะ
ไม่ใส่น้ำมันเข้าไปปะ
ใส่ค่ะ
อ๋อ เฮ้ย
อันนี้เฮาพอแล้วพี่น้อง เพราะว่าเฮาขัวเอาสี มันก็สิได้น้ำแบบน้ำพะโล้ เหลือหมอว่าจะ บ่ค้างหน่อยแต่
ได้เติบได้
เชฟปีใหม่คุณตอนนี้คุณเหลือเวลาอีก20 นาทีครับ
20 นาทีคงไม่ทันนะคะ เมนูนี้มันต้องใช้เวลานาน หมอตัวนี้ไหวไหวไหมไหวไหมไหว ไม่ไหวไหว อันนี้เป็นกระเทียมแล้วก็ หากผักชีแล้วก็พริกไทยนะพี่น้องเฮาเอาพริกไทยป่นพริกไทยดำ
อืม <coughs> หอม
รู้สึกว่าน้ำมันน้อยเพิ่มอีกนิดนึง
หอมเนาะ
อ่าฮะ
โน่นโน่นโน่นอีกอันนึง
แป๊บนึง
แต่ใช่หน่อยถูกยังเนาะ
พอย้านว่าใส่หลายโพด
มันหอมมันไหลรสชาติสามบท
หม้อตัวนี้มันใส่ไฟแห้งบ่ได้ หม้อมันบาง
นี่อื้อหือ
ไข่
ใส่หม้อโอเค
ใช่
เอาใส่นี่ใช่ปะ
ใช่ค่ะ
มิสเตอร์เบิร์ดแวร์ มันได้
หนักหนักไหม
มันท่านไหนจ้า
อันนี้เอากัน
โอเค
แค่ไม่ใช่ลอง
แกเติมให้บ่
เติมนะ ปีของปี เครื่องปีแล้ว
ของเจ้าหน้าตาอันเลย จะเอาสิ
อ๋อพี่ตัวพี่ของพี่ก็เติมมาแต่ว่า
เอา มันคือเปลืองค่ะ
<laughs>
เปลือง
แม่ปีใหม่ด่าเด้อโยนกระทะ เอาวางไว้โอเคค่ะ
ต้องขอกับนี่ขอเบิร์จะล้นแล้วบอกเนี่ย แต่ว่ามันอัพอยู่ในเครื่องพี่
โอเค
อัพในเครื่องโอเค
อัพไฟเลยเนาะ
ใช่ค่ะ
ดูว่าแซ่เนาะ
ได้อยู่ได้อยู่ พอดีค่ะ
เนี่ยตอนไหน
ร้านเปิด 11 โมงนะครับ ต่อคิว
ถึงขั้นตอนการปรุงแล้วพี่น้อง ใส่ขนอกอันนี้เฮาแบบบ่มีสูตรเด้อพี่น้องใส่แบบกะกะ กะกะเบิ่งแบบว่าปริมาณของอันนี้เนาะ พะโล้ น้ำปลา แล้วก็
อะไรนะ
แป้งนัวค่ะ
อ่ะ
<laughs> เดี๋ยวก่อนค่ะ โอเคแค่นี้พอเนาะ
ตามสบายเลยครับ
ทั้งกระปุกนี่เด้อถ้าตามสบาย อันนี้เป็นซอสฝาเขียว น้ำมันหอยเนาะพี่น้องแต่ว่าปีใหม่บ่ฮู้ว่าคนอื่นเขาจะใส่บ่เนาะแต่ว่าเราใส่ จากนั้นก็เร่งไฟพี่น้อง
ฮัลโหล หอมเนาะ
อือฮึ
พะโล้เป็นการปรุงอาหารแบบจีนที่แพร่ไปทั่วประเทศไทย
ข้อมูล แล้วก็ใส่น้ำที่เฮาน้ำตาลที่เฮาเคี่ยวไว้เนาะพี่ เติมน้ำธรรมดาเนาะน้ำเปล่าๆพี่น้องน้ำซื่อๆแต่ว่าเราเอามาล้างเอาอันนี้ในหม้อ
เฮ้ย ระวังโดน
เปียกหมูเลย
หายไป
อีสังก็อด
โอ้แบ่งกล้าม
อยากกิน
แบ่งกล้าม แบ่งกล้ามสองมือ
หมู
สองมือ
สีมันทำไมเป็นแบบนี้เขาต้อง
เจ๊
ฮะ
ร้านเปิดกี่โมง
เที่ยงคืนค่ะรอไหวไหม เขาเหลือแค่เอาไข่ใส่เนาะพี่น้องแล้วก็ปกติเขาต้องใส่ ซีอิ๊วดำนะให้มันมีสีเพราะว่า แค่น้ำตาลมันสีมันเข็มบ่พอพี่น้องมันต้องมีซีอิ๊วดำ
มีปะให้พี่ไปซื้อปะ
ไม่มีไม่น่าจะมี แต่ว่าแถวบ้านไม่รู้ว่ามีขายหรือเปล่า ค่ะขอบคุณค่ะ แล้วก็ตอนนี้เฮาก็ต้มพะโล้มาสักพักหนึ่งแล้วพี่น้อง และเฮาก็มีผงพะโล้แหละผงพะโล้อยู่เฮือน แบบปรุงสำเร็จรูปเนาะปีใหม่ซิมแล้วมันรู้สึกแบบว่ามันบ่มีซีอิ๊วดำนะรู้สึกว่าเครื่องมันบ่ค่อยถึงปานใด แต่จริงๆก็โอเคแหละพี่น้องแต่ว่าคันเฮามีผงอันนี้ก็เลยสิลองใส่ผงพะโล้ตื่มแล้วก็ลองซิมบ่ ซิมก่อนบ่ใส่กับล้างใส่
แล้วก็สิลองสิ
คนหน่อยคนหน่อยไหม อืม
น่ากิน
เพราะว่าสีมันบ่ได้พี่น้องบ่มี ซีอิ๊วดำ เป็นจังได
จาง
เออ ข้อยก็ได้คิดว่า
บ่หรือว่าเขาเป็นน้ำข่อยกินไอติม
จางหรือว่าเป็นน้ำข่อยกินผักอันนี้วะผมรู้สึกว่ามันจางๆข้อยก็เลยสิ
อ๋อจางนะ เออจาง
ลองใส่ผงอันนี้ลงไป ผงอันนี้สำเร็จรูปเนาะแต่ว่าก็สิบ่ใส่หลายดอกพี่น้อง ผงพะโล้สำเร็จรูป
เอามันบ่มีซีอิ๊วดำเนาะ บ่ต้องใส่ได้เราก็ใส่เกลือเอา
เฮาสิบ่ใส่หลายเพราะว่าคันเฮาใส่ผงพะโล้สำเร็จรูปเขาบ่ได้ตื่มอิหยัง เขาบ่ได้ปรุงเขาใส่แต่น้ำเปล่าๆ
ปรุงรสเอาใส่เกลือมันก็แซ่บ
อันนี้รู้สึกว่าสีมันเข้มขึ้นมาแล้วจักหน่อยอู้ไข่แตกแล้วพี่น้อง ใส่อีกจักหน่อย
ผงหยังหั่นติ
ผงพะโล้สำเร็จรูป
โอ้
แล้วพี่จะมาได้ใช่ป่ะคะ
เขาบ่ได้ใส่ข่อยสิเฮ็ดอันนี้แบบบ้านเฮาหั้นนะ แต่ว่ามันบ่มีอันน่ะดำ คันใส่ผงพะโล้สำเร็จรูปมันสิได้กลิ่นแบบพะโล้ของไทยโลดนะเนาะ
อืม
บางคนก็สิบ่มักหั้นนะ
บ้านเฮาเฮ็ดส่วนมากบ้านเฮาเฮ็ดต้มเค็มเนาะเป็นรสชาติบ้านเฮาเนาะกว่าน้ำตาลเอาเอง
เออบ้านเฮา แต่ว่าเห็นบ่สีมันบ่ดำ ขวดน้ำตาลบ่ได้หั้นนะมันต้องขวดน้ำตาลใส่น้ำตาลหลายๆเดี๋ยวเรามาซิมอีกทีหนึ่งเนาะพี่น้องฟ้าไว้ก่อน หรือว่าลองซิมเลยบ่ ซิมเลย เอาไก่ก้อยก่อนใส่กำลังใส่
ไปกินหมาเลยนะ
เอาขอชิมก่อน
เป็นแล้วแสนพงนะ
รสชาติแบบของไทยก็แซ่บ
แซ่บอ่ะ เออเป็นของไทยแม่นกินมันก็ออกเลยเป็นของไทย
แซ่บเพิ่ม แต่ว่าคันใส่หลายๆเขาก็บ่มักได้ มันสิคิ้วเกินหั้นนะ คิ้วเครื่องเทศเขาเจ้า
แม่นคอยให้มักแบบต้มเค็มบ้านเฮานะ
เพราะอะไรพี่น้องใส่เพราะแบบ
เพราะแหละใส่บ่ต้องใส่ได้มันสิคิว
ได้กินมันจักหน่อย แต่ว่าเราต้องปรุงอีกก็คือใส่ขนอเพิ่ม
อ้าวเจ้าเฮ็ดให้คนไทยกินเจ้าคือสิเอาตามใจเจ้าต่อตามใจคนไทย
คนไทยมาลาวต้องกินแบบลาวๆ
อยากได้สีดำใช่ไหมพี่รู้แล้วใส่อะไร
ใส่อะไรเหรอ ทาน ตอนนี้เฮากะเดี๋ยวเรียบร้อยเนาะพี่น้องต้มเค็มหรือว่าพะโล้เฮาใส่ผงพะโล้ ไปน้ำ
หลังจากที่เราต้มมา6 ชั่วโมงกว่า
ไข่แตกเบิดแล้วพี่น้อง ชิมก่อนเด้อ จาง พอดีพี่น้อง เฮ็ดรสชาติแบบ กลางๆกินได้ซุคน อาจสิบ่ได้แซ่บแบบโดดเด่นแต่ก็พอกินได้ อู้พี่น้องเอาต้มใส่ไฟแห้งโพดบ่ไข่แตกเบิด
อืมดูดีเนาะ
เพราะว่าหิวใช่ไหม
อืมไม่ใช่คนตักอะดูดีเนาะ
ปกติพี่ไม่เคยพูดแบบนี้ กินก่อนเอื่อยก้อยเนาะเพราะว่าเอื่อยก้อยยังค่าไป เอารถไปให้น้องอันเนาะน้องอันสิไปแจกลูกชิ้นวันเกิดอยุงเฮียนพี่น้องค่าเฮ็ดกินก็ได้บ่ได้ไปนำน้องอันพี่น้อง
อื้อหือ กลิ่นหอมมากเลยอะ อืม
ขอโทษค่ะ
กลัวน้ำร้อน
หอมปอมเนาะพี่น้อง ไป
อื้อหือ
เรียบร้อย ไป พี่ถือออกไปข้างนอกเลยค่ะ มาพี่น้องตักเรียบร้อย
อืม งั้นเรามาชิม
ให้คนไทยกินซิมก่อนพี่น้อง พี่เป็นคนไทยพี่ก็ต้องกินข้าวหุง
ไม่ใช่คนไทย คนระยองฮิ
เอาดิพอหนังอันมาละ ใครแน่สไปแจก
ข้าวเลยข้าวสวย
อ้าวบ๊อบบี้
มาเวียงมาเด้อเอา
มา
กินข้าว
สบายดี
แล้วอยู่ไกลก็ใส่แล้วก็
กินข้าวครับ
กินเลยค่ะลงมือเลย
เดี๋ยวก็มาแจกคือกันมาเวียง
ว่าสิไปแจกลูกศิษย์ก็ต้องอันแบบปวดหลังก็ได้บ่ได้ไปซะ
ครับเขาให้
แล้วพี่ตาลสิไปละ
ไม่ได้ไป
น้ำราดสักหน่อย นี่
เอาไข่ด้วย
ไอ้เจียมันไม่ได้ถ่ายคลิป
อีแม่ได้สันบอก เราบ่กินเหรอ
อืม
ก็อร่อยนะ
อืม
ไม่ใส่ผงอันนั้นอะ
พริกหอม
หนูใส่จ้ะ
ใส่เหรอ
อ่ะ
ใส่ตอนไหนอะ
ตอน ใส่ตอน
ตอนจะสุกแล้วอะเหรอ
จ้ะ
อ๋อ
หนูเห็นมันจางหลายหนูก็ได้ใส่
มันเข้มบ่
บ่แม่นมันจางตอนนั้นก็ได้ใส่
อืมอร่อยมาก
อร่อยหรือว่าหิวคะ
อร่อยเลย
ตำบักหุ่งก็ยังแซ่บอยู่
อืม
มันจะเปลือกแม่
มันจะเครื่อง
จอนนี่นะ ดีกันนั่นอดไป จังหวะพี่จอนก่อนเขา
อืม ภาษาแมนพี่จอนนี่บ่ได้กินข้าว
ไปกินลูกชิ้นแล้ว
เออกินอยู่
มาเด้อพี่น้องกินข้าวนำกันเด้อ เข้มอยู่บ่จ้ะพี่
ไม่ ไม่
มันทอดไข่เนาะ
โอ้กินทอดไข่คง <laughs> มาหวานกินแต่ทอดไข่
ตามมาหมัก
พี่ก็ไม่ได้ชอบไข่ขนาดนั้น
เออกินได้ทุกมื้อนะ
ขอเป็นเขารับที่ช่วยหน่อยครับ
ฮัลโหล จ้าจ้า
อืม กูก็ขายอยู่กรุงเทพ
กินเยอะๆจะได้โตเร็ว
โอ้ยให้เขาโทรทางไลน์ได้ไหมที่มา ต่างประเทศนะมันไม่น่าจะติดอะถ้างั้นอะ ให้เขาโทรไลน์ได้ไหม เออพี่ลืมบอก ใช่ใช่ใช่ไลน์เบอร์เนี้ย ไลน์นี้เลย เดี๋ยวพี่ให้เบอร์ เขาจะไปส่งเลยไหมวันเนี้ย
ๆอืม
อ่ะโอเคแป๊บนึง
พริกหอม
เดี๋ยวพี่ส่งไปในไลน์นะ โอเคโอเค
พริกยังเยอะอยู่นะในต้น
อืมแบบเนาะ
แซ่บบ่บอม
เนี่ย กินได้ร้ายหนึ่งจัง
หืม
จังกินได้ร้ายหนึ่ง
โอเค มา
แซ่บ
เนาะ
พี่จอนนี่ก็เห็น
พี่จอนปีนี่ได้เห็น
ไหม
ข่อยซื้อ
ได้ออกไปออกมาเลย
เออ ข่อยซื้อแบบของแบบชาวบ้านเขาเจ้าปลูกมันหอม
บ่คันคันไปแล้วขอก็บ่ไป
โอ้
เอาอีแล้ว
ข่อยซื้อมาอยู่ตลาดว่าน
บ่ก็จะบ่ไปก็บ่ไป
อืมมันหลายค่ะมันหลายคนนะคะ
ซื้อมาแต่ตลาดว่าน
ต่อไปเราไปซื้ออันนี้เด้อผู้ได้ซื้อเป็นเนาะขอยซื้อบ่เป็นนะ
จะเป็นคือกันไหนคือ
ไปขอก็ไปซื่อๆซื้อบ่เป็น
โอ้ ป่ะ
จื้อเอา
เอื้อยก้อยมาน้ำลังกินน้ำลังแซ่บอยู่บ่
กินน้ำหนังแซ่บอยู่
แต่มันบ่อยากเค็มข้นแห้งเนาะ
แต่มันเป็นคนไปได้ แซ่บ
น้องโอนบ่ตรงไปดอกเขาย่างเมื่อยได้อหาตลาดบ่แม่นม่วนเด้อ
พอกินอยู่พี่น้องพอไปพอมา
แต่ถ้ายังไอ้ก่อยกินจืดแต่พี่ว่าได้เลย
ได้
แม่นจ้ะแต่ว่าหนูว่าพี่กินจืด
ไม่พี่กินรสจัด <coughs> แต่กินเนี่ยอร่อยแต่ไอ้ก่อยมันกินจืดไม่กินเผ็ด
เพราะถ้าพี่มากพี่ต้องมีพริกเนาะมีพริก
ก็กินนะมีพริกสดอ่ะ
มีพริกเสือ
พริกขี้หนู ใช่พริกขี้หนู
แต่พริกอันนี้ไม่เผ็ดนะ
สาวสก้อยไปแจกลูกศิษย์ซอยน้องอันเนาะพี่น้อง โอเคพี่น้องแล้วก็สิจบคลิปไปเพียงส่ำนี้เด้อเจอกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง
เออเผ็ดนะเผ็ดกรอบ ส้มนี้เผ็ดกรอบ
เมื่อเช้าเด็ดต้นนี้เหรอเอ้าทำไมไม่เผ็ด